Hello Hello ทุกคนวันนี้จะพิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่าป๋าจะ reaction 2 คลิปเลย ซึ่งป๋าก็ reaction จักรวาลหลักไปแล้วถูกไหมและนี่ก็ถึงตาของ Skibidi Toilet Zombie Universe แล้ว เราเดินทางมาถึงกันตอนที่ 41 แล้วนะ เอาละอย่าเสียเวลาไปดูกัน ยังไง ไอ้บอยกามันบุกมายังฐานของสปีกเกอร์แมนไง เปิดซับรอไว้เลยโดนตุยท้องตายไปเลยหนึ่ง นั่นไง ไอ้สตีฟ จากตอนพิเศษตอนที่แล้วนะสตีฟมันเข้าพวกกับหมออีกาแล้วไงทุกคน สตีฟมันเป็นไอ้เด็กโง่คนหนึ่งที่ถูกใครก็ได้เป่าหู เฮ้ย จาก Siren Titan ที่โคตรโคตรโหดเนี่ย แพ้สตีฟว่ะ อย่าบอกนะว่า Siren Titan จะตุยตอนนี้เลยอ่ะ ยังหรอกกู Siren Titan มันไม่ได้มาเล่นๆเหมือนกัน <laughs> แต่แขนมันหลุดไปเลยอ่ะทุกคน อย่า <laughs> แสงจากแกนกลางมันหยุดสตีฟไม่ได้ โอ้ยหมออีกามันก็ไล่ตุยทองทุกคน
Don't twitch.
ยังไง
It doesn't hurt.
อย่ากระตุกมันไม่เจ็บ
Wonderful.
หรือนี่จะเป็น
Finish him off.
หรือว่านี่จะเป็นการอวสานของ เราสปีกเกอร์ ไม่ต้องมาสั่งฉันว่าทำยังไง นี่สตีฟมันบอกไอ้หมออีกานะ ยังหรอกเผ่าสปีกเกอร์ยังมีวิธีป้องกันตัวอยู่ อย่าลืมว่านวัตกรรมของ จักรวาลนี้เผ่าสปีกเกอร์เจ๋งสุดนะ ดูมีทั้งป้อมปืนมีทั้งหุ่นยนต์ นี่ใส่สูทเตรียมพร้อมรบมาเรียบร้อยแล้ว เอาละ เตรียมตัวเปิดฉาก <laughs> Siren Titan ถึงแม้ว่าโอ้ ป่ากำลังจะบอกว่าถึงแม้ป๋าจะไม่ชอบ Siren Titan นัก แต่มันตายอนาถเกินว่ะทุกคน โอ้ไอโพลีเซฟาลีก็มาอีก โอเค ใช้พลังลำโพงต่อต้านสตีฟ
How do you like my creation?
อะไรอ่ะใช้พลัง พี่รอง โอ้โผล่หน้ามาแล้วพี่รอง
You have always interfered with my plan. Now this is the end for you.
โอ้โหมันมาพร้อมกับกองทัพซอมบี้ว่ะ ป่าว่านะจบแล้วล่ะเผ่าสปีกเกอร์แมนอ่ะคนว่าทุกคนคิดว่าไงทุกคนคิดว่าเผ่าสปีกเกอร์แมนเนี่ยจะสามารถรอดไปจากสถานการณ์นี้ได้ไหมคิดเห็นยังไงกันคอมเมนต์บอกด้วยนะครับแต่ป๋าคิดว่าไม่น่ารอดแล้วล่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ